yeah เป็นอย่างยังทักอยู่นะคะฝากเพลงนี้ด้วยนะคะไม่น่าจะเกินเดือนนี้แหละสปอยได้ไหมสปอยได้ดไหมได้สิได้สิฝากรอฟังเพลงนี้จากรายการของพี่โตศักดิ์สิธิ์ด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับเป็นอย่างยังรักอยู่นะคะขอบคุณหลายๆค่ะดับได เหมือนว่าเหมือนว่าตั้งตัวไม่หันกำลังเผลออยู่เผลอมองอันนี้อันนี้นี่หันมาอีกทีน้องร้องอุ้ยพี่กี้คุณพี่กำแพงอะไรครับผมไอ้นะคะพูดทางนันไปกี่พี่ผอมลงไหมเหรอถามว่าอ๋อเรียกมาถามว่าผอมลงไหมเรอวันข้่หน้าจะ จะประมาณนึงส่วนตัวไม่ได้ช่างน้ําหนักหรอกอืแต่ว่าส่วนตัวไม่ได้ช่างน้ำหนักแต่ว่าหลายคนทักก็น่าจะน่าจะใช่แบบนั้นแค่นี้เลยใช่ไหม FC ขอบคุณมากนะคะแต่เมื่อกี้ตอนที่เล่นเพลงเร็วคุณพี่เขาเต้นใช่เห็นอยู่คุณพี่ FC มีตาที่น่าเหรอเป็น FC หนูมานานยังอ๋อไปดูไปไปดูที่นู่นเหรอคะโอ้ชอบบ้างไหมมีตาชอบบ้ากไหม มินตาชอบมากไหมก็ไม่เคยชอบใครครับแต่เป็มิตาชอบพี่มือเบสอะไรอ่ะชอบมือเบสทั้งหมดครับ <lively> พี่ชอบมือคีย์บอร์ดชอบมือคีย์บอร์ดมือคีย์บอร์ดเนี่ยหลังหลังๆเนี um <Female> ่ยคนมาดูมินตาที่ลาเนี่ยเขาเขียนอย่างงี้นะเวลาถ่ายถ่ายถ่ายคลิปไปลงติ๊กตอก่าเขีาเขาเขียนว่ามาดูมินตา มาดูมือคีย์บอร์ดนี่เขามีเยอะไหมไหนโอ้ยเอะเยอะเป็นไงเต้องเป็นเยอะหน่อยเป็นไมล์ล่อนหน่อไม่ได้ตลกใหญ่ไปแล้วนค่ะอ้าวจากทันน้นนะคะขอขึ้นมานะคะเพลงนี้เนี่ยเป็นอีกเพลงหนึ่งที่หนูคิดว่าทําให้หลายๆคนได้มารู้จักกับหนูเด็กผู้หญิงไม่เชื่อไม่ตายที่เรมาเพิ่มขึ้นด้วยนะคะวันนี้เลยนํามาฝากทุกท่านด้วยนะคะ เพลงนี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ของมีนเลยแล้วคนจะเข้าใจว่าเป็นของมีนแต่ว่าต้นฉบับของเขาคือพี่บอยพีชเมเกอร์แล้วก็พี่ไม์พีรอนพอะค่ะมีนเป็นเพียงคนที่นํามาร้องใหม่ร้องคัฟเวอร์อีกทีหนึ่งแต่ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ชื่นชอบในเวอร์ชันที่มีนนามาร้องนะคะเพลงนี้มีคิดว่าทุกคนน่าจะพอจะเคยได้ยินนะคะแล้วก็น่าจะร้องตามกันได้เพราะฉะนั้นร้องได้ช่วยกันร้องดังๆด้งดยจะละครวพลงร้องอนไหมลูก